ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนวิดีโอคลิปใหม่ๆค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาตัดผักบุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งเราได้กินแล้วนะคะ เนี่ยก็เขาก็เขียวนะคะ โตพอสมควรแล้วนะคะ ก็ตัดกินได้แล้ว ต้นก็ไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ เดี๋ยวจะตัดไอ้ต้นไอ้ก้านที่เขายาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะให้เขาโตเนาะ ก็ตัด นี่เอาอันนี้มาใส่นะคะถาดมาใส่ อันนี้เป็นที่ยังไม่ได้เอาลงดินนะคะเขายัง อยู่ในถุงดำนะ ยังไม่มีที่นะคะ ยังไม่มีพื้นที่ให้เขา เอาลงไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะ เมื่อวาน แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เสียงน้องหมา ตืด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 นกอะไรตืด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  นกเขาเหรอคะตืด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  นี่นกเขามันต้องกุ๊กกูกุ๊กกูเนาะ นี่เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปตัดฝั่งนู้นกัน เย้ปลูกในแซมกับแตงนะคะ นี่เขาก็ โตยังได้ไม่มากค่ะเดี๋ยวตัดไปเลย เนี่ยค่ะ3 ต้นนะคะ หยอดไป3 เม็ด หยอดหลุมละ2 เม็ด3 เม็ด ตัดผิดซะเนาะ ไปต่อเลยปลูกแซมมะเขือนะคะ อันนี้ ไม่ได้ถอนหญ้าออกเลยต้องถอนออกถอนหญ้าออก อันนี้ คล้ายๆต้นอะไรนะ กินได้ไหมคะเนี่ยต้นเนี้ย คล้ายๆผักแพรวเลยนะคะ แต่ว่าผักแพรวกลางก็ไม่เคยกินนะคะก็เลย ไม่แน่ใจอ่ะไม่อยากกิน ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง คล้ายๆเฉยๆมั้งคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาบอกว่ากินไม่ได้ ถ้ากินได้ก็คงจะกินได้เหมือนกันนะผักแพรวเนาะ น่าจะคนละชนิดแต่ว่าหน้าตาคล้ายกัน เหมือนเห็ดอะค่ะ เห็ดเนาะบางทีก็มีพิษนะ ไม่กล้ากินนะคะ อยากไปเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องเห็ดเลยค่ะ กลัวเก็บมาผิดนะคะ เห็ดนี่ถึงตายเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเอาหักใบนี้ไปพร้อม มีพี่เขาบอกว่า ให้บักหักใบใหญ่ๆออกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวทำตามนะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะเนี่ยตัดเลย นี่ เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นแป๊บนึง นี่ทางนี้ด้วยทางนี้ นี่ต้นอวบนะคะ เดี๋ยวต้นเล็กเอาไว้ก่อน ข้างในก็มีนะคะข้างใน ปลูกแซม ไอเนี่ยค่ะเดี๋ยวตัดไป แซมกับต้นแตงเนี่ยค่ะ โอ้ยหญ้าเขาขึ้นเยอะ เขา นี่เยอะไม่สวยนะคะ ตัดไปเลย ต้นแกนค่ะ แย่งอาหารกัน นี่เราก็มาทางนี้กันนี่จะปลูกแซมมะเขือนะคะด้านนี้ มะเขือด้านในนะคะ กล้องไม่เห็นเนี่ยค่ะ บุ้ง นี่ก่อนนะ นี่โหระพานะคะโหระพา นี่ ต้น นี่ อันนี้ป่าดงดิบเลย ปลูกแซม นี่เหมือนมากเลยเนาะเหมือนผักแพรวเนาะ ใครรู้จักใครมั่นใจคะเนี่ยเหมือนไหม นี่ก็อันนี้ปลูกแซมเดี๋ยวถอนทิ้งไปเลย ปลูกโอ้เดี๋ยวถอนผิด ถอนวัชพืช แซมมะเขือเทศนะคะ ตรงนี้ ไม่มีที่ค่ะ ก็ปลูกแซมไปเขาไม่ใหญ่โตไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่าไม่มีที่ปลูกนะคะ ก็พอได้กินเนาะ ตัดเลย นี่ พอได้กิน โอ้ กล้องไป โอ้ย น้องหมาก็เสียงดังนะ พาไปแล้วนะ เนี่ยค่ะ ได้ถาดหนึ่งนะคะ กระด้งเล็กหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่ปลูกเมื่อวานนะคะ ลงกระถาง นี่ค่ะ เอาลงกระถางเมื่อวานนะคะ จากถุงดำนะคะ แล้วก็มีทางนู้นอีกทางนู้นนะคะ 4 กอ <laughs> 4 ต้นนะคะ แล้วก็รอกินนะคะ เรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ